รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ประเทศไทยเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วครับท่านผู้ชม อาจถวายน้ำมันเครื่องบูชา หุ่นยนต์ Optimus Prime
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับช่องขุนพลสตูดิโอเหมือนเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ กระแสที่มันยังเป็นไวรัลอยู่นะครับ ในตอนนี้ก็คือ คนไปบูชา Optimus Prime หรือว่าหุ่นยนต์ Transformer นั่นเอง ก็ต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนเลยว่า คนไทยสมัยก่อนเนี่ยนับถือศาสนาผีเป็นหลักนะฮะ มีการบูชาเซ่นไหว้พวก ทูตผีปีศาจผีสางนางไม้เทวดา อารักษ์หรือว่าการขอเลขขอหวยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นความเชื่อของคนไทยมาสมัยตั้งแต่โบราณนะฮะ มีการเข้าทรงองค์เจ้าหลายๆประเภทเข้าด้วยแล้วนะครับ มีการแบบว่าเป็นร่างทรงทรงเจ้าแล้วก็กระโดดโลดเต้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมและก็ความเชื่อของคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณนะฮะ ก็ เห็นตามภาพนี่เลยฮะ ก็จะมีคุณลุงกำลังทำพิธี เหมือนเป็นการวิธีบูชาเซ่นไหว้ผีนะฮะ เพราะว่าผมเห็นในภาพก็จะมีพวกอาหารการกิน มีการทำพิธีทางไสยศาสตร์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ ในการบูชาผีแล้วก็มีการเล่นดนตรีนะฮะ เป็นวัฒนธรรมของ คนอีสานนะฮะ เรามาดูประเพณีต่อไปนะฮะ ก็เป็นประเพณี เหมือนเป็นการบูชาผีปู่ย่าหรือว่าผีตาโขนทางจังหวัดน่านมั้งครับ ที่ผมเห็นจะเห็นคนกำลังทำพิธีแล้วก็เล่นดนตรีกันอยู่นะฮะ ก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมแล้วก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ แต่ไอ้ความเชื่อที่มันบูชา Optimus Prime นี่ <laughs> ผมว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะฮะ ในหลักของความเป็นจริงมันก็ดูตลกอยู่นะ แต่ในหลักของ ความเชื่อของแต่ละบุคคลมันก็แตกต่างกันนะนะ อาจจะไหว้เพื่อทำคอนเทนต์หรือว่าอะไรทั้งอย่าง น่าดูเลยฮะ ก็คือ สังคมไทย อะไรก็ได้อะฮะ ก็คือแบบว่า อ่า กูมีความเชื่อแบบว่า เออ อะไรที่มันมู อะไรที่มันแบบ อะไร เฮ้ย ไอเนี้ยบูชาแล้วมันสำเร็จแล้วมันได้จริงๆอ่ะ แม่งไปกราบไหว้กันเว้ย แล้วคือแบบ โอ้เชี่ย หุ่นยนต์ Optimus Prime คือแบบ เป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากเลยครับ ก็แบบว่า อย่างนี้แหละครับ ก็สังคมความเชื่อของคนไทย ถ้ามันมีความเชื่อแบบแปลกๆเข้ามาใน ประเทศไทย ก็คือคนไทยจะรับหมด ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีไว้แค่นี้ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ